ใครที่กำลังเตรียมหาสถานที่ท่องเที่ยวปีใหม่ อันนี้ต้องแนะนำสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะ เพราะว่าวันนี้ Primo Piazza ใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งอยู่ที่เขาใหญ่วิวสวยมาก
อืม
ชวนมารับลมหนาวส่งท้ายปีนะครับ กับสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้แรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมจากหมู่บ้านโบราณ อายุกว่า ห้าร้อย ปี ในแคว้นทัสกานีประเทศอิตาลี โดยโอบล้อมด้วยธรรมชาติของผืนป่าเขาใหญ่ และเขามีงานอีเวนต์สุดพิเศษด้วยใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
ชื่อว่างานอีเวนต์อะไรนะ เดี๋ยวให้เมย์ดูหน่อยสิ
ค่ะ เป็นงานอีเวนต์ค่ะ Everlasting Holiday and Beers Penthouse นะคะ งานอีเวนต์ที่ได้ collab กับศิลปินชื่อดังอย่าง Beeps Penthouse ค่ะ มาพร้อมกับสินค้าสุด Exclusive ที่ออกแบบโดย Beeps Penthouse นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดกระเป๋าผ้าแก้วน้ำ พวงกุญแจ บอกเลยว่าหาซื้อได้เฉพาะงานนี้เท่านั้นค่ะ คุณก็จะได้สัมผัสกับความสนุกแบบไม่ซ้ำใครนะคะ ตั้งแต่ตลาด food truck ร้านค้าต่างๆ พร้อมกิจกรรมเวิร์กช็อปวาดรูป
นี่
paint กระเป๋าค่ะเพลิดเพลินไปกับการชม Installation Art นะคะ รอบๆงานที่ออกแบบโดย Peeps Penthouse เนี่ยแหละค่ะ ไปจนถึงสัมผัสความงามของเหล่าปุกปุยที่ลัดฟ้ามาจากดินแดนออสเตรเลีย นั่นก็คือน้องแกะเมริโนและอัลปาก้ารวมไปถึง donkey ค่ะ
นี่
พร้อมกับเพลิดเพลินกับการฟังดนตรีสดจาก live band ในช่วงวันหยุดนะคะ อีเวนต์นี้มีทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่ม พิเศษบัตรราคาเพียงแค่
โอ้ปล่อยปล่อยให้เดินเล่นอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ใช่ สามารถเข้าไปเดินเล่นถ่ายรูปใกล้ชิดได้เลยนะคะ
นี่ อุ้ยน่ารักอ่ะ นี่ฮะ
อุ๊ยอ้วนปุกปุยมากจริงๆ
ไม่ใช่ไอตัวที่มันถุยน้ำลายใส่แล้วใช่ป่ะไอตัวแบบบุดออกมาเคยเจอไหมเออ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เออ เอออ๋อตอนนี้อ่ะ
อ๋อ แต่เขาคุมดีคุมดี เคยใช่ไหมดูสารคดีแล้วมันปุ๊ดใส่มาอย่างเงี้ยอ่ะแล้วไงต่อ
อ่ะเราก็จำหน่ายบัตรพิเศษราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ก็เข้าได้ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่มค่ะ
โอ้ย
แต่หลังจาก ห้าโมงครึ่งในช่วงเย็นเป็นต้นไปเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ดีจัง
พิเศษเฉพาะเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์จะพบปะกับน้องอัลปาก้าเดินเชิญตัวนี่ที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะให้คุณผู้ชมทักทายและถ่ายรูปอย่างใกล้ชิด พลาดไม่ได้กับสินค้าพิเศษที่ออกแบบโดยศิลปิน Beeps Penthouse นะคะจำหน่ายเฉพาะช่วงงานอีเวนต์สินค้าใน Souvenir Shop ตุ๊กตาอัลปาก้ากับตุ๊กตาแกะพบกันที่ Primo Piazza เขาใหญ่ได้ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า มกราคมบัตรเข้า
ค่ะ
หนึ่งร้อย บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ฮะทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มนี่ฮะเพราะฉะนั้นถ้าหลังจาก สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ เข้าฟรีไปเที่ยวกันได้ช่วงนี้ปีใหม่แล้วอากาศดีด้วยเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ ใช่